สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่น map Devil Park Devil Cake อะไรสักอย่าง ด้วยตัว Banker Mode Normal Advisor เอาตามนี้ไม่เอาตามนี้ ขอเปลี่ยนสักคน เอาเป็นคนนี้ ดีไหมวะเนี่ยดีแหละ นักบัญชีกับภูเขาไฟระเบิด เราจะตั้งไว้ตรงกลาง เปิด map ไปเต็มที่เพราะเรามีนักท่องเที่ยวอยู่ เปิด map หรือคนดีเข้าสภา อัพการศึกษาไป ฝึกทหารเลยแล้วกันจังหวะนี้ เรามีจ่าดิวอยู่ จ่านักบุกทะลวง มีใครต้องการอะไรไหม มีคนต้องการน้ำ เป็นมีแต่ลาวาแถวนี้ เราต้องการน้ำดื่มที่สะอาด โถส้วมไว้ทีหลัง อะไรเนี่ย มึงทุจริตตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ อ่ะ จับ โอเค ชื่อเสียงไม่ลด ต้องมีทหารอยู่ใกล้ๆ ป้อมนี่ไม่นับเป็นฐานบัญชาการของเราไม่นับเป็นทหาร ไปเปิดแมปซะ skill ของ banker ได้เงินเด้งรัวๆเพื่อเปิด map เร็วๆเราไม่ทำร้ายประชาชน เราจะอัพ นี้ไว้ก่อน คุยอย่างเป็นมิตร ไปอยู่ตรงนี้แล้วกัน ไปเปิด map ต้องการการแพทย์ แล้วก็อัพน้ำเพิ่มนิดนึง อะไรอะไร สิทธิสตรีจัดไป โอเค พวกหัวโบราณเรา โจมตีเข้าไป น้ำ เดี๋ยวเราต้องอัพส้วม แอนตี้คอร์รัปชัน กับขอความช่วยเหลือจากองค์กรไม่หวังเงิน เองมาสปอนอะไรใกล้ๆฐานกูวะ ไอ้ตรงนี้มึงรีบมาดิ โอเค อพยพผู้คนได้ ทำไมมาเดินทางไกลขนาดนั้นวะ อัพกันไฟแป๊บ มันจะเดินทางช้า ไม่เร็วขึ้นเลย โอ้โห ผมไม่ได้ถาม การศึกษา แต่ต้องมีโรงเรียนแบบ Extreme Anti Corruption เอาเงินมา น้ำยังไม่ได้อัพอีกเหรอเขตนี้ ยังไม่ได้อัพห้องน้ำ มีแคมป์ศัตรู ฝึกทหารประจำชาติ แล้วก็โฆษณาแป๊บ เดี๋ยวไม่โฆษณาแพ้กบฏ หวังว่ามันจะไม่มีเด้งพวกแบบว่าเขตชนบท ล่มสลายได้ท่าแถวนี้เยอะ ตรงนั้นกำลังจะระเบิด ไปตรงนั้นก็สวยสิครับมึง เต็มตัวโดนระเบิดตายหากันหมดได้เลย ประชาชนไม่อพยพออกมาอพยพไม่ได้ แต่เรามีทหารอยู่ใกล้ๆ ดันมันขึ้นไป แล้วเดี๋ยวสักพักแม่งจะไปขุดเหมืองกำมะถันกัน แล้วก็เอามาทำลูกปืน แล้วแต่เงินกูเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย Anti Corruption Anti Corruption มีคนทุจริต 11% เพื่อการสร้างก่อสร้างรวดเร็วอัพไฟฟ้าไปก่อน มีไฮเวย์กับ ไฮเวย์ทางทิศใต้ แล้วก็ทางตะวัน แล้วก็ทางเฉียงเหนือทั้งตกและออก เป็น main road อัพ main road ไปก่อน เราไม่คุยกับผู้ก่อการร้ายจ้า การแพทย์อย่างนั้นเหรอ ตรงนั้นน่าจะต้องให้อพยพกันเองแล้ว ตรงนี้อะไร ความแห้งแล้ง อะไรวะเนี่ย มาช่วยเหลือ กลับบ้านไปได้ไปหาลูกเมียมึงซะ อพยพด่วนๆครับมึง ไปทำงานกันซะ anti corruption แม่งคอร์รัปชันไป 19% อัพไฮเวย์กับ telecom ไปเปิดแมป ตรงนี้มันอาจจะมีแคมป์อยู่ก็ได้ แล้วมันอาจจะทำอย่างที่บอกไปเหมือง ปกป้องเมืองใหญ่ เดินทางข้ามชาติข้ามทวีป <laughs> ข้ามประเทศไม่อย่างไกลจากตะวัน ออกไปตะวันตก เอ้าหายไปแล้วอะไรวะ สปอนตรงไหนวะนั่น นั้นกลับมาที่เดิม กลับที่เดิม แล้วอันนี้ก็อยู่ที่เดิม อะไรเอ่ยการศึกษาภูเขาไฟแป๊บหนึ่งนะมึง ขอจำกัดผู้ก่อการร้ายก่อน เจรจาสันติภาพกันได้ เสียทหารหนึ่งกองไปเพื่อไปนำทางแต่ทำไมมันต้องเป็นตรงนั้นด้วยวะกูกำลังจะปิดล้อมมึงไม่เอาตรงเมืองใหญ่ไป อพยพเสียทหาร ปิดทางเข้าออก มีการประท้วงกับสิทธิสตรี ช่างหัวแม่งไอ้พวกหัวโบราณ เดี๋ยวกูเงินเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮับการทหารแป๊บ โฆษณา คอร์รัปชันเหรอเอา anti-corruption ระดับเล็กไปก่อน ถนนลูกรัง ว่างงานเหรอเดี๋ยวค่อยแล้วกัน หินตรงนี้เป็นหินอัคนีเรียบร้อย พวกมันต้องขอโทษ เพิ่มกำลังทหาร มันนี่ ถอนกำลังไปซะ ความเร็วในเขตภูเขา งานเหรอ การการันตีว่าจะส่งโครงการต่างๆไปถึงแน่นอน อัพเลยแล้วกันไอ้เหี้ยเงินเฟ้อเงินหมดตูด ถ้าอัพตอนนี้โอ้โหเงินเฟ้อพุ่งกระฉูด พิมพ์แบงค์ไม่ได้ ถ้าพิมพ์แบงค์นี่หมดตูดแน่นอน โอเคขึ้นไปทางนั้นเลย เฮ้ยเมืองกูโดนเล่น ปิดทางเข้าออก Reject Deal เราจะไม่เข้าข้างผู้ก่อการร้าย เยอะว่ะ พิมพ์แบงค์ ไม่เอา Anti Corruption ไปก่อน แล้วก็ทหารรับจ้าง2กอง อะไรเอ่ย Air Force เหรอ เดี๋ยวดิ กูไม่มี Air Force ให้เราไม่ได้มี โครงการเครื่องบินทิ้งระเบิด อยู่ต่อก่อนเพื่อน ชื่อเสียงกูเยอะ อะไรอ่ะ การศึกษา ว่าขั้นเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ วางงานไปแล้วกันถือการศึกษา การฝึกงาน ยังตีค่ายไม่เสร็จรอก่อน อพยพ ไอ้ตรงนี้สู้ไม่ไหวว่ะ เอาไอ้สไตร์ไปแดกพร้อมกับอัพคูดาว สปอน เผื่อตรงนี้มันกลายเป็นหินอัคนีคงไม่กลายง่ายๆหรอก โอเค ปิด จ็อบได้สำเร็จ ขายอาวุธ อ้าว ชิบหายเขาไม่ได้ขายกับผู้ก่อการร้าย Reject Deal ต่อไป อ้าว เฮ้ย มึงสปอนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ Counter Strike ครับ มึงอย่ามาค้าอาวุธแถวนี้ ฐานกูบึ้ม ตุ้ม โดนใน charity นิดนึง เอา support level แล้วมันมาจากไหนกันเนี่ย โทษทีกูตด ไปตรงไหนดี ไปตรงนู้นแล้วกัน ความแข็งแกร่ง เทรนเพิ่ม อัพการทำงานเขตภูเขากับ Security พิมพ์แบงค์เล่นแม่ง <laughs> ไอ้เหี้ยเงินเฟ้อขั้นสูงสุด ซื้อเสียงแป๊บ เอาทหารมาเฝ้าเลย มีการจะปะทุ เจรจาสันติภาพเลยละกันจังหวะนี้กูขี้เกียจเล่นแล้ว แล้วคือมึงอยู่กลายเป็นหินอัคนีหมดได้ไงวะเนี่ย มันยังปะทุอยู่ไม่ใช่เหรอเพื่อน ไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์ของเกมเว้ย ก็จบแล้วนะครับ ก็ใครหลงเข้ามาดูก็กด sub กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ